เราประกันไปหา
น้องกุฏิน่ะ
ครับ สวัสดีสุปี
กุฏิหลายอยู่นะ
แม่ไอ้น้องสุผู้สุคนนะครับ บัดที่นี่ พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับ ของแซ่บของนัว บ้านเฮานะครับ ครับ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ กำลัง เอา บ่เป็นหยัง
ต้มที่ว่าไข่มันสวด
พุ้นนะ เพิ่นขับรถมาแต่ นั่นแหละ
โอ้ย ขนลุก
หลอก
ได้มาจากทางไหน
ขับรถมานำทาง <laughs> ขับรถมานำทางเห็นแล้วก็บ่เหลือแล้ว
เดี๋ยวลีลา
โอ้ ไอ้วันก่อน
มันบ่เอา
ฮะ
เอาก่อนนี่
เอ้ย
ต้มอึ่ง
เอามานี้ โอ้ย บ่เอาแล้วนะ
น้องบ้าน
อุ้ย หอมๆ
ไปตลาด
ให้เปื่อยในจะเข้า
มื้อเช้าเด้อ
นี่เลยละ ใส่ละผู้ปิ้งไปใส่ละ โอ้ เพิ่นกำลังไป เพิ่นกำลังไป โอ้นะ คุกอันนั้นจ้ะ เออ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่ละฝาไปใส่ละบัดนี้ โอ้ ฝา
ไอ้พวกผู้บ่าวเขาเผาอยู่นี่
ของแซ่บของนัว ของแซ่บๆ เนี่ย
น้ำไปซอย
ตัดเก็บไว้ก่อน ถ้าเบิ่งตอนสุดท้าย เมนู <laughs> หมูย่าง หมูปิ้ง
หมูปิ้ง หมูปิ้ง
หมูปิ้งเนาะ โอ้ โอเค โอเคครับ คือขนาด ปาติโท ถ้าเบิ่งเด้อ พอวิ นี่ หมักแล้วเนาะ
หมักแล้วครับ หมักแล้ว
หมักแล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อครับพี่น้อง
กินน้อยเป็นยาถ่าย กินมากเป็นยาระบาย
แม่นแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อครับ โอ้ ขอบคุณครับ เนี่ย หอมขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ใบกะเพรานะ
เออ ใบกะเพราใส่เข้าไปแม่นเนาะ ใบกะเพราอยู่บ่ ใส่ไปเลยจวดแต่บัดนี้ โอ้ย หอมปานหยัง
มีพวกหมวกกันน็อก เอาลูก
ไข่แตกนะแม่ ไม่เบิ่งดู แซ่บกว่านี้คือ
แซ่บกว่านี้มีแต่สีกันนั่นแหละ
สีกันเท่านั้นแซ่บกว่านี้เนาะ โอ้ย จังเนี่ย
ตั้งใหม่บ่ใหญ่แก้มนำแน่นี่
เออ เดี๋ยวยังบ่สุกอยู่เนี่ย
มันพอแล้วล่ะ
ยัง ครับพี่น้อง ใส่ไปแล้ว ต้มอึ่งใส่กะเพราหอมดีกว่า ตามด้วยหยังครับ ตามมาแล้วครับพี่น้อง หอมดีกว่า
ต้นหอมผักชี
ตามด้วยต้นหอม ไป ไปบัดนี้ โอ้ แห่งแซ่บแห่งนัวนะ นัวแล้วพี่น้อง โอ้ย
แล้วแล้วพอแล้วล่ะ
ยังเดี๋ยวจะเข้ากัน
มา
แซ่บหลาย
เอาถ้วยมาใส่ตัวบัดนี้
ถ้วยใส่เท่านั้นแหละเนาะ กินจนเบื่อเลย ตักมาแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ถ้วยเด้อกินขาหมอเดี๋ยว
อึ่งไข่
อื้อหืออึ่งไข่ปาดนั่น
ไข่ได้นี่ ไข่อึ่งบ่แม่นไข่ไก่
อื้อหือ ไข่อึ่งเด้อครับโอ้โห
บ่แม่นไข่ไก่
เสียบอีหลีได้อบัดนี้ เอาทาตัวนี้โอ้ โอ้ยเดี๋ยวยังได้ไปล้างน้ำเอา
ตายแล้วก็ยังกระโดดอยู่หานี่ก็ได้
ยังมีชีวิตอยู่
เอาถ้วยใหญ่เด้อถ้วยเล็กน้อยเด้อ
เอ้ย
โอ้กินผู้เดียวเอาอะไรยังไงแท้
เอ อ
ผู้มากหลายเนาะห้วยว่านี่
ไผที่กินนี่ฮะนี่เอาบ่นี่
เออ บ่
ข้างห้วยกันยังมาจับใหม่เขาสิต้มให้
ไว้นั่นละหอมๆ
พอ
มากุญแจอยู่กับไอ้คำจันเด้อ
อุตส่าห์ปลอมตัวใส่ชุดขาวมาแล้วยังพากันเอาเหล้าเอาเบียร์มาล่อกูอยู่
บ่เห็นดอกบ่เห็นดอก เห็นแต่แขน
นี่ไปให้แกมเด้อ
เนาะเฮาบ่แม่นหลวงตาเนาะ
แม่นแล้ว
แต่หลวงตาเพิ่นก็ยังร้อยดองยาน้ำแสงจันทร์อยู่
ยังว่าละ
ถ้วยใหญ่เนี่ย
เอา
โอเค จังได๋ไงแซ่บบ่
ถ่ายมานำนี่
เนี่ยเป็นจังได
แซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บครับ
แซ่บครับ
ครับ
แซ่บคักๆเลยเนาะ
ครับ
มีไข่บ่ โอ้นี่หน่วยไข่เนี่ย ป๊อดนี่ ป๊อดพี่น้องเอ้ยนะ
ครับครับ
กินโตเลย
ไข่ ฝนตก
มันหายากเลย
ป๊อดเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถูกแล้วป๊อดที่โท น้ำจิ้มเรียบร้อย
อปฏิเถเถนัง
<laughs> แซ่บ
ผู้บันทึกภาพก็ได้
เนี่ยมีบักนาวใส่ไปนี่
ว่าใช่ไหม
เพิ่น
เรื่องหมูหมูที่อร่อยแบบไม่หมู
เอออร่อยอร่อยเออเขียงหมูหมูแต่
มันต้องกินซ้ำนี่แล้วพอดี
แบบ อร่อยแบบบ่หมูอย่างวะ
เฮ้ยนี่แหละคู่
แซ่บ นัว
ไม่ก็พูด
ครับ
มา
ชุ่มฉ่ำแม่นบ่
ไหนฮะสิลองซิมไปเบิ่งเด้อ
ซีมึงดิ
นี่เห็นบ่ คือบ่ลาว คือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
หัวไม่เสื้ออยู่ไหมซับน้อยๆก็ได้ตัว
เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเห็นหยัง แซ่บแซ่บเฮาเฮ็ดก็แซ่บคือกันเนาะ